สวัสดีค่ะ วันนี้เข้ามาสู่ช่วง Idea Chic กับซังอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามี Idea สนุกๆ เป็น DIY ที่เพื่อนๆเองก็น่าจะทำได้ภายใต้คอนเซปต์เดิมคือง่ายทำได้แล้วก็ใช้ได้จริงนะคะ ในช่วงบ่ายๆอย่างนี้คิดว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะเริ่มง่วงเหงาหาวนอนแล้ว เราต้องลุกขึ้นมาทำอะไรกระฉับกระเฉงกันนิดนึงนะคะ ก็เลยจะมานำเสนอ วันนี้เราจะมาทำ Vintage ring นี่เกาะกระแสวินเทจกันนิดนึงถึงแม้จะฮิตมาสักพักแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่ตกเลยนะคะ ก่อนอื่นไปดูอุปกรณ์กันก่อนค่ะว่าใช้อะไรกันบ้างวันนี้ค่ะ เริ่มกันที่ขั้นตอนแรกนะคะ หาเศษผ้ามาค่ะ นี่ง่ายๆ แค่นี้เอง เล็กๆ เราจะตัดเป็นวงกลมนะคะ ขนาด8เซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง8เซนติเมตร วิธีการตัดวงกลมให้สมมาตรกันทุกด้านนะคะ พับก่อนแบบนี้ 1 ครั้ง แล้วก็พับอีก 1 ครั้ง แล้วก็มาดูซิ กะว่าถ้า8เซนติเมตรเนี่ย มาดูเส้นรัศมีของมัน ว่าเป็น4เซนติเมตรนะคะ วัดออกมา4เซนติเมตร แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือ4เซนติเมตรเหมือนกัน แล้วก็จากมุมมาตรงนี้4เซนติเมตร แล้วก็ตีออกมานะคะ เป็นรัศมี แบบนี้ ให้สามารถเป็นจุดที่เราจะสามารถลากเส้นเชื่อมต่อกันได้ลักษณะนี้ แบบนี้นะคะ โอเค แล้วมาลองตัดดู ว่ากลมหรือไม่ ถ้าไม่กลมก็ค่อยๆเล็มไปได้นะคะ อย่าเพิ่งเสียความมั่นใจนะคะ คลี่มาดู โอเค กลมไปแล้วหนึ่งนะคะ ทีนี้มาที่ผ้าอีกลายหนึ่ง ขอเป็นสีตัดกันนิดนึง อันนี้เป็นสีอ่อนแล้ว ก็อีกอันเป็นสีเข้มนะคะ มาดูที่ผ้าชิ้นนี้วิธีการทำวงกลมเช่นเดียวกันนะคะ วิธีการนะคะก็คือว่านำมาอย่างนี้ค่ะซ้อนกัน2ผืน วงกลมใหญ่อยู่ด้านหลังวงกลมเล็กอยู่ด้านหน้านะคะ ให้อยู่บริเวณตรงกลางพอดีพอดีนะคะ แล้วก็มาวาดวงกลมด้านใน1วงกลม ขนาด 2.5 เซนติเมตรนะคะ กะเอาตรงกลางๆหน่อยอย่างนี้ก็ได้ 2.5 เซนติเมตร ปึ๊บค่อยๆวาด ให้เป็นวงกลม คร่าวๆนะคะ ให้ได้เส้นเอาท์ไลน์วงกลมมาอย่างนี้ แล้วก็เย็บค่ะ ใช้เข็มนะคะ เดินเส้นเชื่อมติดกันระหว่างผ้าพื้นด้านหลังนี้สีเขียวกับพื้นด้านหน้าสีน้ำเงินนะคะ เย็บตามเส้นเอาท์ไลน์นี้เลย เนาเป็นห่างๆก็พอนะคะ เย็บไปเรื่อยๆ แล้วก็ยังไม่ต้องรูดให้ตึงมากนะคะ คลายๆไว้นิดนึง